สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หกแปด นะครับ ก็วันนี้ก็สายๆของวันอังคารนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์ก็วันอังคารก็ช่วงเช้าๆก็ลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะ ของคุณลุงใจดีนะครับใครเป็นคนรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ถ้ายังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนครับเนาะ ตรงซ้ายมือด้านล่างนะครับเนาะ ที่มีรูปบ่าวสารคาม กดเข้าไปหาดูในช่องครับเนาะ ใครขาดตกคลิปไหนนะครับ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ให้ก็ฮานอย ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาไหว้เสด็จพ่อรอห้าที่ป้อมพระจุลนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใกล้บ้านไปง่ายมาสะดวกนะครับ ขับรถไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะก็ถึงแล้ว พาน้องนนท์มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ อยู่บ้านเล่นแต่เกมนะครับเนาะ เล่นแต่มือถือก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางในตัวไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ จะได้ไม่เบื่อธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะเจริญหูเจริญตาฝ่า นั่นอ่านมองหน้ากันนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ธรรมชาติบ้านเรา ก็เดินดูผลก่อนนะครับเนาะ ผลเมื่อวานของฮานอยนะครับ ก็มี เอฟ ซี ทักมาถามหลังไมค์ครับว่ายังขายน้ำมันนวดสมุนไพรอยู่ไหม ขายเหมือนเดิมนะครับเนาะ น้ำมันนวดสมุนไพรบนนาคาขายเหมือนเดิม ใครที่มีอาการปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ก็ทักเข้ามาได้นะครับเนาะ ทักเข้ามาถามได้ไลน์ก็ไลน์เบอร์เดิมนะครับเนาะ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ปกติไม่ค่อยได้ลงนะครับเนาะ นานๆลงที ก็ลูกค้าก็มีกลุ่มเก่าๆ แล้วก็ปากต่อปากครับเนาะ ใครมีอาการอย่างเก่าก็ทักมาได้เลยนะครับเนาะ ลูกค้าเก่าที่เคยซื้อซื้อไปก็ถ้าหมดหรือว่าอยากมีญาติพี่น้องไม่สบายปวดแขนขาคอบ่าไหล่ก็ทักมาได้นะครับลายเดิมเลยถ้าใครมีที่ใครมีนะครับเนาะ ถ้าช่วยหายแล้วก็จะหายขาดครับจะไม่มีใครมาเป็นซ้ำนะครับเนาะ หายก็หายขาด ยกเว้นจะไปทำกิจกรรมเดิมๆแล้วก็กลับมาใหม่นะครับเนาะ แล้วกลับมาเป็นใหม่ ขายเหมือนเดิมนะครับเนาะ มีใครทักเข้ามาก็ขายเหมือนเดิม เพียงแต่หลังไม่ค่อยได้ลงครับเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็คนเก่าๆกันครับเนาะ มีเพิ่มมาไม่มากก็เลยไม่ลงนะครับเนาะ เพิ่มมาก็นิดๆหน่อยๆ เป็นว่าขายเหมือนเดิมนะครับเนาะขายเหมือนเดิมถ้าใครฟังอยู่นะครับ ก็ดูผลเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานวันจันทร์ที่ผ่านมา รอบห้าโมงเราทางบ่อซ้ำให้ไปรอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าออกสี่โมงเย็นก็อย่างที่เคยบอกครับเนาะแต่ว่าไม่มีโชคนะครับเนาะ เราเน้นที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ รอบห้าโมงครับเนาะสองตัวล่างสี่แปดสามตัวบนก็สี่ศูนย์ ฮานอยก็อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ สี่บนสี่ล่างครับเนาะ ถ้าจับหลักได้ก็โชคดีเมื่อวานเราจับหลักได้ครับเนาะสบายเลยสองเด้งเลยครับเนาะ มันต้องอย่างนี้ครับเนาะเราจับหลักได้แล้วมันต้องอย่างนี้ สี่แปดกับสองสี่ศูนย์ สี่แปดเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตัวเน้นเลยนะครับเนาะสี่แปด สองสี่ศูนย์เราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับเนาะบนล่างเลย มันต้องอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราเด่นแปดรองสี่นะครับเนาะ ก็เต็มเต็มครับเนาะเต็มเต็มเลยทั้งบนและล่างนะครับเนาะตัวเน้นเลย จับดักได้มันต้องมาแนวนี้นะครับเนาะไม่ใช่เฉียดไปเฉียดมาเหมือนทุกวันนะครับเนาะก็ได้ไปสองเด้งตัวเน้นใครตามนี้จะด้วยครับเนาะทั้งบนและล่างเลย ก็ได้สองเด้งสองวันติดนะครับเนาะ โชคดีไป ก็หกโมงนะครับเนาะสองตัวล่างสองหนึ่งสามตัวบนก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สองหนึ่งกับหนึ่งห้าเจ็ด สองหนึ่งไม่มีนะครับเนาะสองหนึ่งไม่มีหลักสองเรามีสักตัวครับเนาะ หนึ่งเรามีแค่สี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ ก็ห้าเจ็ดเราก็ไม่มีนะครับเนาะห้าเจ็ด หามีสักตัวเจ็ดก็ไม่มีสักตัวนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างก็สามสามพีเขาเบิ้ลนะครับเนาะพีเขาเบิ้ล สามตัวก็ห้าสี่ห้านะครับ สามสามกับห้าสี่ห้า สามสามเราก็ไม่มีนะครับเนาะห้าสี่ห้าเราก็ไม่มี ถ้าสี่หกเราเต็มเต็มตัวเน้นเลย เราเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเขาสี่ห้าเราสี่หก เสียดายเพราะน่าจะสี่หกให้สักหน่อยนะครับเนาะจะได้เต็มเต็มเลย ก็ได้แค่สองเด้งก็ดีใจแล้วนะครับเนาะ อ่ะวันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมครับเนาะเมื่อวานน่าจะพอได้ครับน้ำพริกครับปลาทูนะครับ วันนี้ก็ลงแนวทางให้ต่อ วันนี้เด่นหกเด่นหนึ่งนะครับเด่นหกเด่นหนึ่งจับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง หกสี่หกเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่นหกเด่นหนึ่งจับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง หกสี่หกเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดคู่นะครับเนาะแปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หกเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ หกเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดสามคู่นะครับเนาะ ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมชุดสามตัว ก็มีสี่หกเจ็ด สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งสี่นะครับสี่ชุด ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่หกเจ็ด สี่หกหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเน้นในสามชุด ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย วันนี้ที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะค่อนเดือนแล้วแป๊บเดียวยี่สิบสี่อีกหกวันก็จะสิ้นปีครับเออสิ้นเดือนมิถุนายนครับเนาะ ค่อนไปแล้วปีหน้าก็ เดือนหน้าก็ไป ปลายปีครับเนาะค่อนไปทางโน้นแล้วเร็วมากครับเนาะ ปีปีหนึ่งทำไมมันเร็วขนาดนี้ ความรู้สึกมันก็เล่นสงกรานต์อยู่ไม่นานนะครับเนาะแป๊บเดียว เลยครึ่งปีครับเนาะ เร็วจริงๆก็ใครคิดทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะรีบทำเวลาเร็วมากเลย รีบไปไหนครับเนาะเห็นปฏิทินแล้วตกใจเลย ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยอยากลุ้นกับเขา ก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้าเนาะ จากฟุกเข้าสองวันติดวันนี้เผื่อมันฟุกอีกนะครับเนาะ วันนี้ก็มีหกเจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับ หกเจ็ด หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด สามคู่นี้เนาะชอบที่สุดในวันนี้ ถ้าชอบคนบ่าวสารคามก็จัดไปนะครับเนาะจัดไปแต่ถ้าชอบคนบ่าวสามบ่าวที่บ่าวสารคามเน้นให้ก็เลือกคู่กันได้เลยนะครับเนาะนอกเหนือจากสามคู่นี้เลือกได้เลย แต่ถ้าไม่มีตัวชอบเลยก็ข้ามไปนะครับเนาะรอวันต่อไปนะครับ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องรีบนะเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆรอวันต่อไป ชมความบันเทิงไปก่อนนะครับเนาะ ชมความบันเทิงไป อ่ะฝากไว้คลิปนี้นะทุกคนเฮงๆรวยๆถ้ามีเวลาก็ตัวที่รัฐบาลไทยให้อีกคลิปหนึ่งครับเนาะถ้ามีเวลา ของพี่ชายใจดีนะครับเนาะพี่ชายใจดีอ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ